New album, Alter Ego.
อัปเดตข่าวลิซ่าช่วงสายกันค่ะ ล่าสุดนะคะ มีข้อความจากลิซ่านะคะ ถึงแฟนคลับทุกคนในญี่ปุ่นค่ะ เกี่ยวกับอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของลิซ่าอย่าง Alter Ego นะคะ เพื่อเฉลิมฉลองการเปิดตัวที่มายังโตเกียวนะคะสำหรับงานเดี่ยวครั้งแรกของลิซ่าในญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งจัดขึ้นไปแล้วนะคะ ในวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาเนาะที่ผ่านมา แล้วดูลุคสิคะทุกคน ดูชุดสิ ดูผม ดูเมคอัพ นึกว่าเปิดตัวเป็นหนึ่งในเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ โคตรสวยเลยอะยังเหลือภาคคนแสดงอีกไหมคะ อยากให้ลิซ่าลองไป cast นะอ่ะเรื่องต่อมานะคะคยูจินนะคะ สมาชิกวง เอ็น มิกซ์ นะคะ ได้รวมเพลง Rockstar ไว้ใน playlist ค่ะทุกคน ซึ่งอยู่ใน playlist ของ เอฟ แอล โอ นะคะ ที่มีชื่อว่า playlist ที่เต็มไปด้วยเพลงที่ทำให้คุณเนี่ยแบบโยกไปกับจังหวะนะคะ ก็มีเพลง Rockstar อยู่ในนั้นด้วยนะคะ คือแบบน่ารักมากเลยนะคะ ที่เขาฟังเพลง Rockstar ของลิซ่าด้วยนะ ต่อไปนะคะเป็นข่าวดีค่ะทุกคน ซีรีส์ The White Lotus นะคะ กลับขึ้นมาเป็น สิบ อันดับแรกของวันนี้นะคะใน เอช บี โอ Max ค่ะ และขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะหุยแสดงว่าซีนรำของลิซ่านี่แบบส่งผลให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูเรื่องนี้กันแบบเยอะมากๆเลยนะคะ และล่าสุดนะคะ คนที่ได้ร่วมฉากรำกับลิซ่านะคะเขาก็ได้มาพูดถึงถึงความน่าประทับใจของลิซ่านะคะ เขาบอกว่าภูมิใจมากๆคุณลิซ่าคือรำสวยมากๆ เป็นศิลปินที่เก่งทุกด้านจำท่ารำได้ไวและรำสวยกว่าหนูที่รำมานานอีก หลังจากเข้าฉากเสร็จ ยืนคุยเรื่อง art toy กันฉ่ำเป็นการทำงานที่ประทับใจที่สุดในชีวิต ไม่มีคำว่าเหนื่อยเลย ขอบพระคุณไก่แก้วการละครค่ะที่มอบโอกาสให้หนู แล้วเขาก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าในซีรีส์ดูเป็นระยะเวลาฉากรำสั้นๆ แต่วันถ่ายจริงคือถ่ายทั้งคืน แต่เป็นการทำงานที่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย ดีใจมากๆชีวิตนี้คุ้มแล้ว ซึ่งปกตินะคะ เวลาน้องเนี่ยได้ทำงานร่วมกับใครนะคะ คนนั้นก็จะแบบว่าหลงรักน้องกันทุกคนเลยนะคะ เพราะความน่ารักแล้วก็ความแบบมืออาชีพของน้องเนาะ ต่อมานะคะใน call sign นะคะลิซ่าบอกว่า Coachella นะคะ ถ้าไม่โดนตัดอะไรนะคะลิซ่าจะร้องเพลงนี้ทั้งอัลบั้มเลยนะ แถมลิซ่าเนี่ยกำลังจะบินไปที่อเมริกานะคะ เพื่อซ้อม Coachella ค่ะทุกคน อุ๊ย Coachella ใกล้เข้ามาแล้วทุกคน ต้นเดือนหน้าก็จะถึงแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าใน Coachella เนี่ยมีจัดอันดับบุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในงาน Coachella ด้วย เราต้องพุ่ง engage ไปให้กับลิซ่าคนเดียวเท่านั้นนะคะ และล่าสุดนะคะจากกระแสฮือฮาที่มีลิลลี่ผู้โชคดีนะคะ ได้เข้าไป call sign กับลิซ่านะคะ ซึ่งเขาเนี่ยใช้ช่วงเวลาของเขาที่จะได้พูดคุยกับลิซ่าเนี่ยบอกถึงปัญหาด้านโซเชียลนะคะ ซึ่งคนชมถึง reaction ของลิซ่าแบบหนักมากเลยค่ะ เพราะว่าลิซ่านะคะนั่งจดรายละเอียดที่ลิลลี่คนนี้นะคะ บอกถึงปัญหาแบบตั้งใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็รับฟังถึงปัญหาด้านโซเชียลจริงๆค่ะทุกคนไม่ได้นั่งฟังแบบผ่านๆไปนะทุกคนน้องแบบถึงขั้นนั่งจดเลยแบบน่ารักมากๆเลยนะคะคอมเมนต์นี้นะคะเขาบอกว่าเพิ่งเคยเห็นศิลปินจดสิ่งที่แฟนคลับแนะนำตอน call sign ชีตั้งใจจดเออเลิศ feel ประชุมมากใดๆคือเห็นคลิป call sign ลิซ่าผ่านมาสองคลิปแล้วมันดีมากอ่ะ คลิปชัด สีสวยคุณภาพกล้องดีอยากให้หลาย ๆ ค่ายทำบ้าง บางค่ายเซตกล้องแบบนึกว่าฝุ่นเข้ากล้อง พอลิซ่าตอนอยู่ จุดๆๆก็เป็น ก็วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไป stream เพลงของลิซ่าบน Spotify กันด้วยนะ วันนี้ไปก่อนละกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ